สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงแบบรายเดือนของชาวราศีมิถุนนะคะ เอ่อ ชาวราศีมิถุนผู้ที่เกิดในวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ หรือผู้ที่มีลัคนาราศีอยู่ในราศีมิถุนก็สามารถดูได้นะคะ จะเป็นการดูดวงรายเดือนในเดือน เอ่อ กันยายนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า การงาน การเงิน ความรักของชาวราศีมิถุนในเดือนกันยายนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ นี่เป็นการดูดวงแบบ เอ่อ general reading นะคะ ก็คือไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกันได้นะคะ มีรายละเอียดอยู่ในช่อง description นะคะ ด้านล่าง ค่าครูก็ตามศรัทธาเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูการงานการเงินของชาวราศีมิถุนกันก่อน โอเค Four of Wands King of Cups Nine of Pentacles แล้วก็ King of Wands Devil The Devil จะมี S ทำไม Devil โอเค ว้าว หน้าไพ่สวยนะ โอเค ขอเรียงไพ่นิดนึงนะคะ ขอจับไพ่ก่อน โอเค อ่ะ สำหรับชาวราศีมิถุนในเดือนกันยายนนี้นะคะ มองดูจากหน้าไพ่แล้วเนี่ยค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะคะ การงานการเงินในเดือนกันยายนนี้ จะประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ คุณจะแบบมี passion ในการทำงาน เหมือนว่าใครบางคนนะคะ และชาวราศีมิถุนบางคนนะคะ เหมือนจะได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรัก ทำในสิ่งที่เป็นงานในฝันอะเป็นงาน เป็นงานที่อยากทำมานานแล้ว แล้วก็แบบมีโอกาสได้ลงมือทำ คุณจะมี passion ในการทำงานนี้มากๆเลยนะคะ บางคนอาจจะแบบว่าเริ่มต้นธุรกิจส่วนตัวนะ หรือว่าเปลี่ยนงานใหม่ ได้ทำงานใหม่ในสิ่งที่ตัวเองรัก สิ่งที่ตัวเองชอบ คุณจะมีความสุขในการทำงานมากๆเลยนะคะ เพื่อนร่วมงานก็ดี การงานก็ดี หน้าที่การงานแบบกำลังไปได้ดี กำลังไปได้สวยเลยนะ แล้วก็จะมีการ เอ่อ เหมือนแบบว่า จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอะการงานแบบว่า ค่อนข้างบางคนนี่การงานจะเป็นไปแบบมั่นคงมีความมั่นคงมากขึ้นอ่าบางคนก็ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆทำธุรกิจใหม่ๆที่เป็นสิ่งที่ตัวเองรักสิ่งที่ตัวเองชอบ ทำแล้วมีความสุขนะคะหน้าที่การงานก็ไปได้ดีไปได้สวยเลยทำงานด้วยความความสุขอะเนาะส่วนเรื่องการเงินการเงินก็ดีมากๆเลยเหมือนกันนะคะการงานดีการเงินก็ดีตามไปด้วยคุณมีความสุขมากๆสำหรับในเดือนกันยายนนี้ได้ทำในสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบคุณก็มีความสุขนะคะ การงานหน้าหน้าที่การงานไปได้สวยไปได้ดี อ่ะสำหรับน้องๆวัยเรียนนักศึกษานักเรียนทั้งหลายนะคะ มองดูว่าในเดือนกันยายนนี้เนี่ยอืม อาจจะได้รับข่าวดีนะคะบางคนรอเอ่อ บางคนไปสอบโควต้าสอบนู่นสอบนี่เอาไว้ทิ้งเอาไว้ก็อาจจะได้รับข่าวดีนะคะว่าเอ่อประสบผลสำเร็จนะอาจจะสอบได้เข้าสอบเข้าเรียนในโรงเรียนหรือในมหาลัยที่ตัวเองใฝ่ฝันในคณะที่ตัวเองชอบอะไรแบบเนี้ยนะได้ทำใน สิ่งที่ฝันในสิ่งที่รักในสิ่งที่ชอบได้เรียนอะไรในสิ่งที่อยากเรียนอยากทำแล้วมันก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ มีการประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนเนาะแล้วก็ดูค่อนข้างที่จะแบบ สนุกสนาน enjoy ดูไม่มีอะไรเครียดมากช่วงนี้กำลังเรียนไปอย่างมีความสุขหลายๆคนก็แบบว่าได้เรียนอะไรในสิ่งที่ตัวเองรักในสิ่งที่ตัวเองชอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เริ่มที่จะเห็นทางแล้วว่าโอเคฉันเหมาะกับทางนี้นะอะไรอย่างนี้ <coughs> โอเคดีจังเลยอ่ะชาวราศีมิถุนนะคะในเดือนกันยายนนี้ ดูเหมือนจะเป็นเดือนดีๆของคุณในเรื่องการงานการเงินนะคะหน้าที่การงานการเงินการเรียนอย่างนี้อ่ะทีนี้มาดูเรื่องความรักกันบ้าง Lucky in Game แล้ว Lucky in Love ด้วยหรือเปล่านะคะเดี๋ยวมาดูเรื่องความรักของชาวราศีมิถุนในเดือนกันยายนนี้เป็นยังไงเอ่ย King of Swords King of Swords อืม The Empress ว้าว Death and Rebirth อืม เดี๋ยวเปิดไพ่ Romance Angel ให้อีกสองใบนะคะ Reconciliation Engagement ว้าว อะไรกันชาวราศีมิถุน นอกจากจะ Lucky in Game แล้วยัง Lucky in Love อีกด้วยเหรอในเดือนกันยายนนี้ช่างเป็นเดือนที่ดีของคุณจังเลยเนาะ <laughs> อ่ะ มองดูว่า ชาวราศีมิถุนนะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะ มันเหมือนจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างจะเด็ดขาด คุณได้ตัดสินใจลงไปแล้วอะ เหมือนจะมีการสำหรับใครบางคนมีการที่จะ กลับมา return return กลับมาของคนรักเก่า มีการกลับมาพูดคุยกับคนรักเก่าอะไรแบบนี้นะคะ แล้วการกลับมาครั้งนี้เนี่ย ก็ ดูเหมือนว่า มันจะความสัมพันธ์จะดีขึ้น ดีดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ มีแบบ เนี่ยมันมี Death and Rebirth คือมันอาจจะจบ เรื่องราวประเด็นอะไรต่างๆที่เคยมีปัญหากัน และได้เริ่มต้นใหม่ นะคะ มีการ return กลับมาเริ่มต้นใหม่กัน อืม แล้วการกลับมาครั้งนี้ก็ดูเหมือนจะแบบว่า ค่อนข้างที่จะจริงจังอะนะ เหมือนจะแบบว่ามี commitment กันที่แบบชัดเจนอะไรเงี้ย ใครที่เคยอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจน อาจจะแบบว่า เป็นคนคุยสถานะไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะได้รับสถานะที่ชัดเจนมากขึ้น ได้เลื่อนขั้นเป็นคนรักเป็นแฟนอะไรอย่างนี้นะคะ สำหรับคนมีคู่ สำหรับคนมีคู่มองดูว่า คนที่อาจจะแบบแต่งงานกันแล้วหรืออยู่กินกันแล้วนะคะ คนที่ อยู่ในวัยอันสมควร มีโอกาสที่คุณจะ มีบุตร เออ มีโอกาสที่คุณจะท้องได้เหมือนกันนะ ในเดือนนี้ถ้าใครที่กำลังรอคอยข่าวดีในเรื่องนี้อยากจะมีลูกอยากจะมีบุตรนะคะ เดือนนี้มีโอกาสนะที่คุณจะได้รับข่าวดีนั้น หรืออาจจะมีการพูดคุยกันตัดสินใจกันว่าโอเคเราจะ มีลูกกันอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ มีการตกลง กันว่าแบบ เออ เรา เราอาจจะแบบว่า มีลูกกันเถอะ พร้อมแล้วที่จะสร้างครอบครัว พร้อมแล้วที่จะมีลูกอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ อืม สำหรับใครบางคนในที่นี้คนที่มีคู่มีประเด็นแล้วแบบว่า มีโอกาสที่คุณจะตัดสินใจจบความสัมพันธ์กับคนกับใครบางคน แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่กับใครบางคน อะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะ แล้วการเริ่มต้นใหม่เนี่ยเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีด้วย ดีไม่ดีนะ คน คนที่คุณคุยอยู่ตอนนี้ คุณอาจจะแบบว่าเลิกกับคนที่คุยอยู่ตอนนี้ นะ ตัดสินใจเลิกแล้วก็กลับไปคุยกลับไปคบกับ คนเก่าของคุณ อืม เพราะมันมีไพ่คนเก่าขึ้นมานะ อาจจะมีการกลับไปคบไปคบหากับคนเก่าของคุณ แต่จริงๆแล้วมองตามหน้าไพ่อะ โดยรวมแล้วเนี่ยเรามองว่าจะมีการ return ของคนเก่าๆกลับมา มากกว่า ไม่ว่าคุณตอนนี้คุณจะโสดหรือว่าคุณจะมีคนคุยหรืออะไรก็แล้วแต่แต่มันจะมีการ return ของคนเก่าๆกลับมานะคะ แล้วการกลับมารอบนี้เนี่ยมันก็ดูเหมือนว่า จะกลับมาแบบจริงจังมากขึ้น อือฮึ ดีเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลมีอะไรอยากจะบอกคุณ เพิ่มเติม สำหรับชาวราศีมิถุนในเดือนกันยายน Big Happy Change นั่นไง บอกแล้ว บอกแล้วว่าเดือนนี้อ่ะ คุณ Lucky in Game แล้วก็ Lucky in Love คือมันดีไปทุกอย่างเลยเห็นไหม มัน Big Happy Change มันจะมีการเปลี่ยนแปลง ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณมีความสุขมากๆด้วยนะคะ Ask for help from other Ask for help from other ก็คือ คุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้าง อะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณแบบติดขัดเรื่องอะไรเนี่ย คุณก็ขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างได้ มีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูล เอ่อ ช่วยเหลือเกื้อหนุน เกื้อกูลคุณ คอยสนับสนุน คอย support คุณอยู่เสมอนะ มีคนคอยช่วยเหลือ คอยดูแลคุณ เออ ดีอะ แล้วก็ career transition นั่นไง อย่างที่บอกไว้ตอนแรก ตอนแรกเลยว่า ใครบางคนนะคะ ชาวราศีมิถุนบางคนเนี่ย อาจจะมีการ เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานไปในทิศทางที่ดีขึ้น ใครบางคนอาจจะ ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรัก สิ่งที่ตัวเองชอบ เป็นงานที่ตัวเองรัก และอยากจะทำนะ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องหน้าที่การงานอะ แต่แน่นอนว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนนะ โห ดีมากๆเลยนะคะ ยินดีด้วยกับชาวราศีมิถุน อืม ในเดือนกันยายนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณเลยทีเดียวนะ โอเค ยังไง ชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ตรงไม่ตรงยังไงก็ บอกกันได้นะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป วันนี้ขอบคุณนะคะ